สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันส์ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะพามาดูทีมงานรถหล่อนะครับ ซึ่งรอบนั้นมีโอกาสได้มาถ่ายทำเพียงแค่หนึ่งคลิปเท่านั้นเองนะครับ มารอบนี้ครับ โอ้โห น้ำเต็มบ่อเลย รถขุดสองคันครับ ซานนี่ SY 135C คันหนึ่ง แล้วก็โคมาสุ PC 130 คันหนึ่งนะครับ กำลังจอดรอรถหกล้ออยู่นะครับ ในหนองน้ำนะครับ หนองน้ำโครงการ เนื้อที่ก็ประมาณ 10 ไร่นี่นะครับ อยู่ที่บ้านไผ่น้อยครับ บ้านไผ่น้อย ตำบลเมืองโพธิ์ อำเภอห้วยลาด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาแล้ว เดก้าสีเหลืองครับ ถอยเข้าไป ทางเดินลงจากนี่ไม่มีครับ ไม่มีทางเดินเลย ต้องไปลงมาจากฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปฝั่งนู้นก่อน เข้ามาบริเวณที่พักนะครับ ด้านในของทีมงาน ส.ธนกรครับ เจอรถหล่อสองคันครับ จอดอยู่ฝั่งนี้ อีซูซุโรบอคอปหนึ่งคัน แล้วก็อีซูซุเดก้าหนึ่งคันครับ เดก้านี่แน่นอนเลย ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เกมไม่น้อย ร้อยมิชลิน ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว เดก้าสีเหลือง สวัสดีครับ ทำไมอยู่นี่ฝนไม่ตก เนี่ย บ้านเมืองไผ่ตรงนี้ท่วมแล้วนี่
ตกหนักเลย
ตกหนักเลย เดก้าสีเหลือง โอ้โห ไปแล้วครับ พอดีผมมาจากทีมงานโทร 1 นะครับ ทีมงานโทร 1 นี่ฝนตกหนัก วิ่งไม่ได้ครับ เอ๊ะ วันนี้วิ่งกันอยู่กี่คันเนาะ เดี๋ยวรอดูว่าวิ่งกันอยู่กี่คันนะครับ คันแรกออกไป เดก้าสีเหลือง คันที่สองครับ ออกมาแล้วครับ เมกาเขียวครับ โอ้โห ยกล้อมาเลยครับ โอ้ยกล้อเลย ไม่ธรรมดาจริงๆครับ โอ้โห สุดจัดเลยครับไปแล้วครับ โบหอนดีเหลือเกิน ลักษณะนี้จะไล่แซงเดก้าแน่นอนครับ ไปแล้วเดก้าหนีแล้วเดก้าหนี ไม่ยอมครับไม่ยอม ส่วนเจ้าหน้ายักษ์นะครับจอดอยู่ ที่เห็นจอดอยู่มี1 2 3นะครับ3คัน แล้วก็ที่เห็นวิ่งเนี่ย2คันแหละครับหลักๆ ทางวิ่งนี้ค่อนข้างที่จะชันครับ ชุดนี้นะครับห่างจากทีมงานโทหนึ่งเนี่ย เพียงแค่ ประมาณ 3-4 โลเท่านั้นเองครับ แต่ว่าฝนตกมาไม่ถึง เดก้าสีน้ำเงินสุดหล่อมานะครับ สอซับสวัย คันนี้ท่อลั่นแน่นอน เดี๋ยวรอดูขาขึ้นครับ เดก้าสุดหล่อ เสียท็อปครับ ไปแล้ว สรุปแล้วเนี่ยชุดที่วิ่งนี่เห็น4คันแล้วครับ เจอ4คันแล้ว ตอนนี้กำลังใส่ดินอยู่นะครับ ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ คันนี้ท่อลั่นแน่นอน โอ้โหลั่นแล้วครับ โอ้โห ท่อนี้ดังลั่นเลย ไปแล้ว อ้าว สมอเงินตอนเดียวมาแล้วครับ โอ้ เป็น5คันแล้ว สำหรับชุดที่วิ่งงานเนี่ย สังกัดสธนกรครับ เสียท็อปมาแล้วครับ เดก้าสุดหล่อ ตอนนี้ลมเริ่มมาละอองฝนเริ่มลงแล้วครับ ไม่รู้จะทันการหรือเปล่า นะครับ ละอองฝนเริ่มลงแล้ว ลมเริ่มมาความเย็นเริ่ม ที่จะ ส่งผลต่อความรู้สึกแล้วครับตอนนี้ดูสิครับ โอ้ ใส่ดินออกมาแล้วครับ เดก้าเหลืองกับเมก้าเขียวมาแล้ว สรุปว่าวันนี้ชุดที่วิ่งนะครับต้องมีทั้งหมด5คันด้วยกันครับ คันที่แรงที่สุดน่าจะเป็นคันนี้ นะครับเมก้าสีเขียว สุดหล่อคันนี้ครับ สวยงามมาก ใครลงมาจากรถเอ่ย <laughs> สวัสดีครับ อ้าวว่าอยู่ว่าทำไมเห็นแต่รถ
จอดรอน้ำมัน
ฮะ
จอดรอน้ำมัน
อ๋อรอน้ำมัน
ครับ ขึ้นชื่อว่าเฮมีหอมดี
ฮะ อะไรนะ
มาจากไหนเมื่อกี้
ฮะ
มาจากไหน
ไปโทรหนึ่ง
อ๋อ
มาแล้วรอบหนึ่ง
ตรงบ้านโนเนี่ย
ใช่มาแล้วรอบหนึ่งก็เอ๊ะทำไมเห็นแต่แมคโครเหวี่ยงอยู่2คันวะ ก็เลยไปนู่นก่อน
คันนั้นก็ จอดรอน้ำมันเหมือนกัน
แมคโครนะ
ครับ
ทำไมไม่กล้านี่แรงจังเลยยกล้อขึ้นเลยโอ้บินขึ้นเลยอ่ะ
<laughs> ยกล้อแล้วเมื่อกี้
สุดยอดเลย
นี่แหละสังกัดสงกรานต์ก็เลยทุกวันเนี่ย
ทีมงานเสียสงนี่ส่งเข้าประกวดกี่คันเนี่ย
2 3กับของเกม ถ้ามาทั้งหมดนี่ เท่าไหร่กี่เกือบ20 17 18
ถ้าทั้งหมดนะ
ครับ ที่เคยมาในบ่อเนี่ย
17-18 คัน วันไหนจะได้รวมตัวกันทั้งหมดเนี่ยดูแล้วเนี่ยที่เทเป็นไงโหดไหม
ก็ไม่ค่อยโหดหรอก
<laughs>
มันขึ้นสูงที่เทขึ้นสูง
ไปเทที่สาธารณะบอก
ใช่ที่ วัดล้าง
วัดล้าง
ครับ เนี่ยตรงนี้เอง
มีพลังงานอะไรหรือเปล่าแถวนั้น
ฮะไม่รู้
<laughs> มาแล้วครับ คันเหลืองนี่มานิ่มๆแต่คันเขียวนี่ไม่ได้ครับ เคยเห็นเครื่องบินจะขึ้นทะยานขึ้นฟ้ายังไงอย่างนั้นเลย คันเหลืองดูคันเหลืองกับคันเขียวนะครับคันไหนจะแรงกว่ากันเอาแล้วครับสับแล้วครับ ได้เวลาจวดแล้วครับ โอ้โห <laughs> ยังกับจรวดจะขึ้นฟ้าเลยครับ ดังดีเหลือเกิน เดี๋ยวก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ